สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ BIGCOKE NO.1 กันอีกเช่นเคย สวัสดีชาว Nintendo Switch ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเซฟ แบบ Cloud Save นะท่านผู้ชมนะใครที่เซฟ Data ผ่าน Cloud หรือว่าเซฟ Data ผ่านเจ้าตัว Nintendo Switch Membership ที่เช่าเป็นรายเดือนนะครับท่านผู้ชมนะก็ใช้วิธีการนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะ มาขั้นแรกนะครับให้เราทำการกดมาที่ปุ่ม Home ก่อนนะครับ เมื่อกดมาที่ปุ่ม Home แล้วให้เราทำการไปเลือกที่เจ้าตัวฟันเฟืองตรงนี้นะ กดไปเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ กด E จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า Data Management นะฮะตรงนี้นะเห็นไหม Data Management จากนั้นนะครับให้กด E 1 ครั้งนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็เลือกคำว่า Save Cloud Data นะครับตรงนี้นะฮะ นี่ จึ๊กแล้วก็กดตรงนี้นะครับ กด E ไปเลยนะครับ จากนั้นมันจะเปิดมาแบบนี้นะครับ คนดูนะ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลังดาวน์โหลดนะฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการนะครับ ไปเลือกเกมที่เราต้องการนะครับท่านผู้ชมนะนี่ผมเลือกไว้ที่ Minecraft Dungeon ของผมนะฮะก็กด เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับคำว่า Download Save Data นะฮะท่านผู้ชมนะ กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ แล้วก็รอมันนะฮะท่านผู้ชมนะ รอมันจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่โหลดเซฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับกด ปุ่ม Home ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ไปดาวน์โหลดเจ้าตัวเกมของเรามาให้เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็โดยไปที่เจ้าตัว Nintendo Switch Online ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปโหลดมันมานะท่านผู้ชมนะ แต่พี่เนี่ยจะใส่ผ่านเจ้าตัว SD card นะท่านผู้ชมนะ เจ้าตัว SD card จะอยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ micro SD card ลงไปนะครับ นี่มันจะอยู่ด้านหลังนะ ง้างมันออกมานะครับ ใส่ไปเลย ฟึบหันให้ตรงนะฮะคนดูนะ ฟึบอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็กดพับลงนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เป็นSystem Update นะครับ Request นะครับ ก็เราทำการกดSystem Update ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ฟึ่งแล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ กดอัปเดตนะฮะ กดโอเคฮะ นี่ เหมือนมันก็จะทำการแบบว่าrestart นะครับ เองอัตโนมัตินะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะมันก็จะกดหน้าต่างแบบนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำการกด A นะครับ3ครั้งนะครับ เพื่อเข้าหน้าต่างนะฮะนี่มันก็ขึ้นว่า this micro SD นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ กด โอเคไปเลยนะฮะ มันเป็นการแบบว่าลบทุกอย่างออกในเซฟเก่านะท่านผู้ชมนะแล้วเราก็จะดาวน์โหลดใหม่นะครับ ผ่านเจ้าตัว Cloud Save ของเรานั่นเอง นี่มาแล้วนะฮะก็เข้าไปนะครับ เราจะไปทำการดาวน์โหลดเกมของเรานะฮะท่านผู้ชมนะ ไปที่เจ้าตัวNintendo eShop นะครับ ไปเจ้าตัว Nintendo eShop นะฮะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะฮะ ปึ๊บกดเข้าไปฮะ จากนั้นนะครับเราทำการกด skip password นะครับ ตรงนี้นะ กด enter นะครับ เพื่อที่จะเข้าให้มันง่ายที่สุดนะฮะ นี่กดใส่ password เราฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะปรากฏเจ้าตัวหน้าต่าง Nintendo ของเรามานะครับ เดี๋ยวเราจะไปโหลดเกมของเรากันเลยนะฮะ เมื่อมันปรากฏหน้าต่างมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับ กดเจ้าตัวปุ่มไปทางฝั่งขวานะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็มาที่เจ้าตัวตรงนี้นะเห็นไหมรูปuser เรานะครับ กดติ๊กเข้ามาเลยก็ได้นะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับคำว่า re-download นะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับก็เลื่อนดูเกมเรานะครับ ที่เราจะต้องการที่จะดาวน์โหลดเกมมาไว้นะครับ เราเล่นเกมอะไรไปบ้างนี่เราดูได้เลยนะครับ ประวัติการดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดเจ้าตัว Minecraft Dungeon ของเรานะฮะนี่กดติ๊กเข้าไปนะครับ รูปดาวน์โหลดนะ มันกำลังดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็ Graveyard Keeper ของเรานะครับ คนดูนะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ โหลดเจ้าตัว Summer ของเรานะครับ อีกหนึ่งเกม แล้วก็ Trip Simulator นะฮะท่านผู้ชมนะ Twitch โหลดมาไว้นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเกมนี้เกมฟรีนะครับ โหลดมาไว้นะฮะไว้เล่นนะฮะ จากนั้นนะครับไปที่ ปุ่ม Home ของเรานะครับกดดูนะ นี่มันกำลังดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ วิธีการเข้าไปเช็คว่ามันดาวน์โหลดไปที่ไหนนะครับคนดูนะก็มาที่เจ้าตัวฟันเฟืองตรงนี้ System ตรงนี้นะครับ กดติ๊กเข้ามานะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ หาคำว่า Data Management นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า Manage Software นะฮะนี่ ปึ๊บท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามันไปลงในไดไหนอยู่นะฮะนี่ ดูซิมันไปในไดไหนนะฮะ นี่ โอเคนะครับ ตอนนี้มันกำลังไปลงในที่ SD card นะครับ ขนาด 6.9 กิกนะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ ก็น่าจะกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการ ดาวน์โหลดเซฟจากเจ้าตัว Nintendo Switch ออนไลน์หรือว่า Nintendo Switch Membership หรือ Cloud Data Save นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งได้เลยกับโคก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้พี่โคกตัวเลยก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า